สวัสดีครับ RayOng Koi Food ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เขตมีนบุรีนะครับมีนบุรีบ้านคุณอาวิโรจน์นะครับ คุณอาวิโรจน์ยืนอยู่ข้างๆผมนะครับสวัสดีคุณอาครับ
สวัสดีครับ
คุณอาวิโรจน์นะครับท่านเจ้าของบ่อขนาด100 ตันนะครับบ่อนี้เรามาเยี่ยมกันทุกๆเดือนนะครับมากันบ่อยเอาข้าวปลามาส่งกันด้วยนะครับ วันก่อนผมมาเนี่ยมันจะมืดนิดนึงครับเพื่อนๆอาจจะถามกันมาเยอะว่าบ่อนี้เมื่อก่อนไม่มีอะไรแล้วเพิ่มอะไรเข้ามาปรับปรุงอะไรเข้ามามันมีหลายอย่างนะครับ เอาที่เห็นชัดเจนอย่างแรกก่อนบ่อนี้นะครับเป็นบ่อที่อยู่กลางแจ้งมาโดยตลอดนะครับแล้วสิ่งที่คุณอาวิโรจน์ได้ทำเสริมขึ้นมาคือ นู่นเลยครับข้างบน คุณอาครับหลังคาเป็นอะไรคุณอาเป็น daylight หรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ daylight ไหม
อ่าใช่
เป็น daylight นะครับเป็น daylight นะครับเป็นโครงสแตนเลสนะครับเพื่อ กรองแสงได้บ้าง
ลดแสงได้บ้าง
ลดแสงลงมานะครับ
กันน้ำฝน
ตัวนี้ ครับกันทั้งน้ำฝนแล้วก็เรื่องของ
แสง
หน้าน้ำเรื่องของอุณหภูมิด้วยนะครับก็ที่นี่ก็ต้องบอกว่า เป็นคนรักปลาคาร์ฟที่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงในทิศทางที่มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆเห็นตรงโน้นนะครับ ถังตรงโน้นคุณอา จำกัดความสั้นๆง่ายๆให้หน่อยครับตรงโน้นคือเฮียซงมาติดตั้งให้นะครับ
ใช่
หลายท่านมาดูแล้วก็สอบถามเข้ามาต่อเนื่องนะครับไอตัวสองใบนี้เฮียซงมาติดให้2ใบนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างคุณอา
ทำให้น้ำมันเย็นขึ้น
ทำให้อุณหภูมิน้ำนะครับเย็นนะครับ
เย็น ถ้าบ่อ100 ตัน ลูกเดียว
ครับลูกเดียว
ไม่พอ
ไม่พอก็เลยต้องติดเพิ่ม
ต้องติดเพิ่ม
นี่คือติดเพิ่มมาอีก1ใบนะครับเพื่อนๆครับ แล้วสังเกตเห็นไหมครับท่อที่ปล่อยน้ำออกมาเนี่ยมีอยู่1 2 3ตำแหน่งนะครับเอาตำแหน่งโน้นนะครับมุมไกล TCP ที่ตั้งอยู่ตรงโน้นอันนู้นคือเป็นบ่อกรองนะครับบ่อกรองเดิมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีกรองแค่แถวเดียวนะครับตรงด้านหลังม่านน้ำตัวเก่าตรงโน้นนะครับที่มือผมชี้นะ เรามาวันนี้นะครับสิ่งที่เจอก็คือ นี่ครั้งที่แล้วมาตอนกลางคืนมันเห็นไม่ชัดคอนโดกรองนะครับ อันนี้คือ บ่อกรองที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่คุณอานะครับปริมาตรบ่อกรองตรงนี้ขึ้นมาในน่าจะอยู่ที่ประมาณกี่ลูกบาศก์ครับคร่าวๆน่าจะสัก
ใช่
มันยาวประมาณ4 เมตรครึ่ง
4 เมตร 80
4 เมตร 80นะครับกว้างก็ประมาณสักเมตร
เมตรหนึ่ง
หนึ่งนะครับความสูงเนี่ย เดี๋ยวผมไปยืนดูคุณอาผมขออนุญาตเดินมาดู
ความ จะอยู่ประมาณ
ความสูงเนี่ยน่าจะเมตร60เมตร70ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบกรองลอยนะครับเป็นแบบกรองลอยแล้วก็มีวาล์วปิดเปิดเพื่อเดรนลงท่อระบายน้ำตรงนี้ได้เลย คุณอาถ้าจะทำฟาร์มในอนาคตเนี่ยเดรนลงท่อระบายน้ำไม่ได้นะคุณอาต้องสกรีนก่อน <laughs> ทำไมผมถึงถามว่าจะทำฟาร์มเพราะปลาที่เนี่ยมันเยอะกว่าที่บ้านผมอีกนะครับ ปลาที่บ่อคุณอาวิโรจน์เนี่ยเยอะกว่าฟาร์มปลาหลายๆที่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ถูกสกรีนลงไปบ้างนะครับ ลงไปบ้าง ทีนี้เราจะ อันนี้เคลียร์ผิวหน้าน้ำนะครับ skimmer เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกลองเก่านะครับ ขออนุญาตคุณอาเดินไปดูข้างหลังหน่อยนะครับ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ กลองตรงนี้เป็นกลองใหม่ทั้งหมดนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด อันนี้นะครับเป็นบ่อกรองเดิมนะครับ บ่อกรองเดิม บ่อ100 ตันเนี่ยเพื่อนๆครับ เมื่อก่อนมีแค่ตรงนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวถอยไปดู
เดี๋ยวคุณอาจะพาเดินไปดู นี่นะครับ มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้
ไม่พอ
ครับไม่พอนะครับอันนี้ก็ยาวประมาณน่าจะเท่ากับด้านกว้างของบ่อนะ
ไม่พอ ใช่ใช่เท่ากัน
6-7 เมตรได้เนาะ ประมาณเนี้ย
อ่า
ประมาณ 6-7 เมตรคือบ่อ100 ตันเนี่ยมีกรองเท่านี้นะครับ มันไม่เพียงพอเพราะนั้นแล้ว
ไม่พอ
อันนี้นะครับก็เลยต้องสร้างขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีม่านน้ำเพื่อนๆดูม่านน้ำนะครับ ดูออกซิเจนที่ฟอกนะครับ คือมันได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเยอะเลยคุณอา
อืม
เยอะเลยนะครับ เราเดินอ้อมไปดูตรงนู้นดีไหมคุณอาตรงไอ้ถังของเฮียซงเขา
ไป
เนี่ยครับเพื่อนๆบอกอย่าขอดูกลางวันผมมาทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับถัง2 ใบ คุณอาอุณหภูมิมันลดลงได้ประมาณแค่ไหนก่อนทำและหลังทำเนี่ยได้กี่องศาคร่าวๆคุณอา3 องศาได้ไหม
ได้นะได้นะแล้วตอนนี้ มีคุมด้วยหลังคาเนี่ย
ครับก็ช่วยทำให้เย็นลงไปอีก
ช่วยน้ำในนี้มันจะไม่โดนแดดแล้วจะไม่ร้อน
ครับครับ ครับ
มันก็จะเย็นเย็นขึ้นอีก
ครับเมื่อก่อนมีถังเดียวนะครับ
เมื่อก่อนมีถังเดียว
แล้วก็เพิ่มมาอีก1 ถัง จริงๆนะปัจจุบันนี้เฮียซงแกมีอีกรูปแบบใหม่
เป็นเหมือนกับคล้ายๆเหมือนกับตู้แอร์
รุ่นนี้ไม่มีแล้วไม่ได้ผลิตแล้วถ้าใครอยากได้มาซื้อต่ออาวิโรจน์จะได้ไปซื้อตัวใหม่มาติด
ไม่มีแล้วรุ่นนี้โบราณแล้ว ไม่เอาแล้ว
<laughs> เพื่อลูกๆครับเพื่อนๆดูนะครับนี่คือคนรักปลาคาร์ฟนะครับ หลังคาคลุม เรียบร้อยนะครับลดอุณหภูมิเพิ่มกรอง คุณอาต้องมีทำอะไรอีกไหม
ไม่แล้วนะผมว่ามันจบแค่นี้แล้วนะ
น่าจะจบไหม
จบน้ำเนิ้มใสกิ๊กหมดจบข่าว
ก็ ครับ คือตอนนี้ก็ เริ่มมีความพึงพอใจแล้ว
เออ สาหร่ายเซลล์เดียวอะไรนี้
ครับ
ไม่ต้องพูดถึง โอ้เมื่อก่อนบอกกลางแจ้งนี่ รถภาษาลายเจดีปวดหัวจะตาย
บ่อขนาด100 ตันนะครับโดยประมาณแล้วก็ปลาเนี่ยไซส์80-90นะครับ จริงเราอยากเห็นปลาด้วยนะครับ เพื่อนๆดูปลานะครับลืมถ่ายปลาให้ดูดูโชว่าตัวนี้ผมว่าน่าจะมี80 up 80-90นะครับ นู่นคาราชิ เฉียดเมตรนะคาราชิอ่ะ ผมว่าเกิน90นะครับดูชิโร่ครับชิโร่ คือบ่อกว้างมากนะครับแล้วก็มีความยาว
คือที่เราไม่เห็นมันใสเพราะว่า
ครับ
มันไม่มีแสงส่องลงไปไง
ครับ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 
มันก็เลย
เป็นความมืดของตัวเงานะ
มอง ตัวเงาอ่ะมันจะเห็น
ครับโหดูชิโร่ครับ คือปลานี่ในนี้ไซส์5ไซส์6ไซส์7ไซส์8นะครับอ้าวมาแล้วครับโอ้โหนี่ยักษ์มาโชว์ตัวครับบอกอยากเห็นปลา คุณอาบอกประทับใจแล้วในการปรับปรุง เราต้องมาตามดูกันนะเพื่อนๆผมมาทุกครั้งเนี่ยผมไม่เคยเห็นอะไรที่นี่มาหยุดนิ่งนะครับ ต้องมาดูคลิปดีๆนะครับที่มีนบุรีนะครับขอบพระคุณคุณอาวิโรจน์มากนะครับคุณอาขอบพระคุณครับ
ครับครับ